เนี่ย ข้อที่สองเพื่อเลื่อนขั้นเงินเดือนข้อที่สามคงไว้ในเรื่องวิทยาฐานะตามมาตราห้าสิบห้า มีแค่นี้นะ แล้วประเมินตัวนี้จะต้องผ่าน สี่สิบโทษพูดผิดจะต้องผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไม่ได้ไปเกี่ยวเนื่องกับการขอเลื่อนนะคุณคุณยา ขอเลื่อนนั้นต้องไปดูว่าวิทยาฐานะใดๆจึงไปพูดถึง หกสิบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงไปพูดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงไปพูดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และไปพูดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนละตัวแต่ณวันนี้เพื่อเพื่อนครูโรงเรียนเราเนี่ยจะต้องผ่านตัวนี้ ทุกคนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการประเมิน พี เอ พี เอ หนึ่งที่พูดคุณครู อมรพูดตอนเช้า พี เอ หนึ่งที่คุณครู ท่านบอกว่าให้ไปผมเนี่ยนะผมทำ ผมทำส่วนที่สองก่อนคือประเด็นท้าทาย แล้วเลือกประเด็นท้าทายไปทำส่วนที่หนึ่งที่มี ห้าด้านการจัดการเรียนรู้อะไร ก็ยกไปโอเคเนาะ เอ่อโอเคเนี่ย <coughs> ตัวนี้เป็นผล ที่ผมพูดตะกี้เนี่ยพศสองนี่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์พศสามนี่เจ็ดสิบ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทีนี้ตอนตอนประเมินเนี่ยมันมีสองเรื่อง เรื่องแรกเลยที่เราที่ผอ.จะพูดเรื่อง การวิเคราะห์หลักสูตรตารางเนี่ยท่านผอ.จะพูดแต่ยังไม่ได้พูดเนี่ย การจัดการชั้นเรียนนี่แผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยเดี๋ยวพอคุณครูพอท่านผู้ผอ.อเนกไปเล่าให้ฟังพวกเราก็จะไปวิเคราะห์หลักสูตรตารางเสร็จก็จะได้ไฟล์นั่นไปบันทึกเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ และ